โคตรลงเน็ตเล่นมา เฟซเล่นมาตัวชม
พดลงเน็ตร่วมด้วยช่วยกัน ป่าแตงโมร่วมด้วยช่วยกัน นี่คือส่วนหนึ่งของแรงงานไทยทำงาน อยู่ที่ป่า แตงโม
กำกับอุณหภูมิพร้อมผู้ชม
อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้
43 องศาครับ ข้างแก้ง
ต้องคานกันทำไป
พยานครับผม
อาคารหนึ่งแกง
อบรมมา พยานไปยังกี่
ถอนสู่ปั๊บนึงนะ
ผู้ลงคนก็จะอู้แต่สบายเนาะสายเลี้ยงเขี้ยวโง่ซื่อๆสิ แล้วเฮ็ดข้าวเดียว เฮ็ดเบิดมือแล้วมันเสร็จแล้วเจ้า นั่นว่า เฮ็ดเบิดมือเบิดเวียนแล้วมันเสร็จแล้วนั่นว่า จังบ่โทษเลยเฮ็ดเบิดมือเบิดเวียนเจ้า อย่าว่าบาป สิโพดลงอีหลีเลยที่อยู่นี่ <laughs> บริการได้นี่
การ เพื่อนเมียหันแล้วเห็นแล้วยุ่งนะ
นี่ก็แย่อยู่ <laughs>
โอ้ยนี่แฟนเจ้าอ่ะ
แย่อยู่
อ่านอยู่นี่
<laughs>
ยุ่งเลย
โพดลง ออก
คนหนึ่งของแรงงานไทย
เฟียดเล่นมา
ทำงานเหน็ดเหนื่อย
ออกเน็ตเลย วิธีการเด็ดยอดบักแตงโม <laughs> การเด็ดยอดบักแตงโมสิ นะ กับเมียบ้านไปปลูกแตงโมด้วยไงส้ม
เออบอบ
ข้านเด็ดยอดมั้
นี่ผมปลูกก็สวนปลูก
ข้านเด็ดยอดบักแตงโม
ปลูกไปหัวตกก็ปล่อยมันเลยตามเลยมันจะเลยขนาดไหนปล่อยเลยมัน
ข้านเด็ดยอดแตงโมแล้วบ่ปลูก ว่าสิ
เอาเสียไป เอาเสียหาต้น
ลูกบอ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 ก
ถึงอะไรวะ ต้องเอา
ดอกมะลิยังกับพวกนี้ที่เขาห้อยข้องไม่ได้ โลละเท่าไหร่ โล200โลเท่าไหร่